ประโยคอันตรายต่อไปนี้อย่าพูดถึงแฟนเก่าให้เขาได้ยิน ไม่ว่าใครต่างก็เคยมีแฟนเก่าหรือคนที่มีความทรงจำดีๆร่วมกันทั้งนั้น แต่ถ้าหากคุณมีแฟนใหม่แล้วล่ะก็ คุณก็ไม่ควรจะข้องแวะกับแฟนเก่าอีก ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มี ห้า เรื่องของแฟนเก่าที่คุณไม่ควรจะนำเรื่องเหล่านี้ไปพูดกับแฟนใหม่มาฝากกันค่ะ หนึ่ง ใครๆก็รักเขา คำพูดที่แสนจะธรรมดาและดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไร แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเก็บความรู้สึกดีๆแบบนี้เอาไว้กับตัวดีกว่า ถึงแม้ความจริงแล้ว แฟนเก่าของคุณจะเป็นคนที่เข้ากับคนรอบข้างของคุณได้ดีมาก จนพวกเขาออกปากเชยชมแฟนเก่าคุณอยู่บ่อยๆก็ตาม ถ้าเผลอพูดให้แฟนใหม่ฟังรับรองว่าเขาต้องเก็บไปคิดแน่นอนค่ะ สอง เขาหักอกฉัน ถ้าหากคุณต้องการจะบอกว่าแฟนเก่าเป็นฝ่ายหักอกคุณก็ไม่ผิดนักนะคะ แต่หากจะเล่าที่มาที่ไปก็ขอเอาแค่หอมปากหอมคอ ไม่จำเป็นต้องอธิบายถึงรายละเอียดว่าเขาหักอกคุณยังไง และมันเป็นเรื่องยากแค่ไหนกว่าคุณจะผ่านพ้นช่วงเวลาอันโหดร้ายเหล่านั้นมาได้ เพราะมันจะทำให้แฟนใหม่ของคุณคิดได้ว่าตอนนี้คุณยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ สาม เขาเคยพาฉันมาที่นี่ แฟนใหม่พยายามจะเซอร์ไพรส์คุณโดยการพาคุณเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อคุณไปถึงแล้วปรากฏว่ามันเคยเป็นสถานที่เดียวกันกับที่คุณไปกับแฟนเก่า ถ้าเป็นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องบอกเขาว่าคุณเคยไปกับแฟนเก่ามาแล้ว ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้คุณมีความลับกับแฟนใหม่หรอกนะคะ เพียงแต่การพูดแบบนี้จะเป็นการทำลายบรรยากาศดีๆต่างหากค่ะ สี่ เราเคยวางแผนกันไว้ว่าจะไป เชื่อว่าทุกคนเคยมีนัดหรือว่าการวางแผนไปเที่ยวกับแฟนเก่ากันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากตอนนี้แฟนใหม่ของคุณกำลังวางแผนพาคุณไปเที่ยว และบังเอิญเป็นการเดินทางที่คุณกับแฟนเก่าเคยคิดเอาไว้เพื่อฉลองครบรอบด้วยกัน ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแล้ว และก็ไม่ควรจะบอกเรื่องนี้กับแฟนใหม่ด้วยค่ะ ห้า เขาซื้อให้ฉัน เวลาที่คบกับใครนานๆ มันก็ต้องมีสิ่งของที่เคยซื้อให้กันทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะ ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องที่แฟนใหม่ไม่ได้อยากมีส่วนร่วมหรือว่ารับรู้ความเป็นมาของของชิ้นนั้น เพราะถ้าหากเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องให้แฟนใหม่ฟังเลยจะดีกว่า เพราะถ้าหากเขารู้ว่าคุณยังเก็บสิ่งของที่แฟนเก่าซื้อให้เอาไว้ จะสร้างความอึดอัดใจซับเปล่าๆค่ะ สาวๆ คะ ทางนี้มันไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้คุณมีความลับกับแฟนใหม่ของคุณหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าอะไรที่มันอาจจะทำให้แฟนใหม่อึดอัดไม่สบายใจ หรือไม่มีความสุข ก็แนะนำว่าคุณไม่ควรจะพูดมันออกมาดีกว่าค่ะ เก็บความรู้สึกดีๆ เอาไว้กับตัวน่าจะดีที่สุด ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ